โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมเก้าสายขาวนะครับผม skill ต่อไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ160นะครับผมเนี่ยเขามีเวลาว่างไปเวลนะครับก็ทำไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ2 skill แรกของ160ดูจะมี skill อะไรช่วยเราได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้อ่านชื่อ skill นะครับผม คมดาบของสัตว์ร้ายนะครับผมดู skill จะเป็นยังไงนะครับสอนกูทีนะฮะ ก็จะมีผลึกแห่งแสงนะครับ1ชิ้นน็อตที่งอแล้วนะครับ15ชิ้นหนังบวมน้ำ30ชิ้นสเมต้า30ตัว มิเน30ตัวสเมต้ามันตัวอะไรอะสเมต้ามันตัวอะไรเดี๋ยว ผมนึกไม่ออกสเมต้าคือตัวอะไร เราไปที่มิเนกันก่อนแล้วกันนะครับผมทางนี้ครับผม มันชื่อมีเน <laughs> มีเนผมไปอ่านนะมิเนปะโท จะบ้ากันละมังไป <laughs> ไม่เห็นขีดเรื่องไงแล้วโอ้โห30ตัวนะฮะผมตัวนี้นะฮะ มีเนนะครับผม30ตัวนะครับผม เอาไว้เดี๋ยวไปตัวเจอตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นผีเสื้อที่อยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับผม30ตัวนะครับ ย้อนกลับมาเมื่อกี้สักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้ผมลืมนะครับ ลืมบอกว่าตัวนี้นะครับ drop น็อตที่งอแล้วนะครับผมเดินผ่านมาเลยผมลืม <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะผม drop ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปตัวถัดไปเลยแฟนเลยดีกว่านะครับ
我们哭了，我们笑着，我们抬头望天空，星星还亮着几颗。
ในส่วนถัดมานะครับผมมังกรน้ำแข็งมันก็บังกล้องเหลือเกินเนาะตัวมันใหญ่อะคือเดี๋ยวผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงก่อน ค่อยดูดีขึ้นหน่อย <laughs> เป็นตัวเล็กนิดเดียว ในส่วนของหนังอมน้ำนะครับผมหนังบวม บวมน้ำนะครับผม จะ drop จากนี้นะครับหนอนตัวนี้เลยนะครับผมเราจะไปดูตัวถัดไปเลยดีกว่านะครับ
因为刚好遇见你，留下10年的期许。如果再相遇，我想我会记得你。你们哭了，我们笑着，我们抬头望天空，星星还亮着几颗，我们唱着时间的歌，才懂得相互拥抱，到底是为了什么？因为我刚好遇见你，留下足迹才美丽，风吹花落泪如雨，因为不想分离，因为刚好遇见你。
ตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นคือบอสนะครับผม พาราซูด้าเลยนะครับผมก็จะ drop เป็นผนึกแห่งแสงนะครับเราไปส่ง quest กันเลยดีกว่านะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่า skill อันเนี้ยมันจะเป็น skill อะไรมา ส่ง quest สเลเน่ มันคืออะไรอะ level up ฮะ ก็ คือ หา น่าเสียใจจังเลยมันเป็น skill นี้เลเวล2อ่ะ <laughs> มันจะตีแรงขึ้นหรือเปล่าตอนแรกผมตีเข้าแค่ 4,000 นะเดี๋ยวไปลองกันดีฝ่านะครับ โอเคเรามาลองกันดีฝ่านะก็ดูมันจะแรงขึ้นหรือเปล่าเฮ้ย แรงขึ้นนะตอนแรกผมตีได้ประมาณ 3,000 เอ้ย 4,000 ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 5,500 ก็ดีแรงขึ้นมาแต่ delay มันก็ยัง กี่วิอ่ะเดี๋ยวนับดูหน่อย ฮึบ1 2 3 4ประมาณ4วิเหรอ3วิเศษ ประมาณ 3-4 วิ ก่อนนะถ้าเราจะลด delay ของ skill เนี่ยน่าจะอัปเดตประมาณ1เลยอะ ถ้าไม่อัปเดตก็คงต้องใช้ของลด delay อะ ก็ดีนะครับผม skill นี้ delay ไม่นานดีนะครับ damage ผมยังแค่นี้อยู่นะฮะอย่าเพิ่งมาบอกผมนะว่า damage ผมเบาจังเลยอะไรเงี้ยของยังไม่มีอะไรใส่เลยดูดิดูตัวดิมีแค่คอนคลอยัดจีดูแค่เนี้ยแล้วก็ ชุด ไฮลิกเมลนะฮะ ยัดมากอนจาไฮลิเมลอัพด้วยนะครับผม ไอหมวกใส่ไปเฉยๆนะฮะยังไม่ได้อัพเอยังไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วแหวนก็มีแค่เนี้ยนักรบแสง มีอยู่แค่เนี้ยยังมีนิดเดียวอยู่เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันเพราะตอนนี้เลเวลผมก็ยังน้อยอยู่ด้วยนะครับ damage จะน้อยก็ไม่แปลกนะฮะดู status จะไม่ตันเลยนะครับผมเอาไว้ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye นะครับผมเราจะมาค่อยๆเรียนรู้ skill ของ Beast Knight ไปด้วยกันและกันนะครับผมและอนาคตค่อยคิดเซตกันค่อยเปลี่ยนใจทีหลังนะครับว่าจะใช้เป็นดาบหรือใช้เป็นคู่ดี อันนี้ผมลอง test ไปลองก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ
แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันไม่ได้ดีไปกว่าใคร และฉันไม่ได้ปิดอะไรไว้ ใจฉันมันยังคงเหมือนเดิมแค่อยากให้เธอรู้